สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ Cosmos ร่าง Space Corona นะครับแล้วก็ Future นะแล้วก็ Zero ร่าง Wild Burst นะครับใน map ที่มีชื่อว่า Ultra The Game นั่นเองนะครับเหมือนเดิมนะก็วิธีการรับ Cosmos ทั้ง2ร่างเนี่ยทุกคนจะต้องมี 150 คิวซึ่งจะได้จากการฆ่าอุลตร้าแมนหรือว่าฆ่าสัตว์ประหลาดในเกมนะครับหลังจากนั้นก็ให้ทุกคนเดินตามผมมาได้เลยนะให้ทุกคนเดินตรงไปหลังจากนั้นก็ให้เลี้ยวซ้ายนะครับหลังจากนั้นก็ให้เราขึ้นไปด้านบนแล้วก็ให้ทุกคนกด E ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเมื่อเราเกิดแล้วเนี่ยให้ทุกคนนะครับทำการหาตรงจุดสถานที่ที่ผมอยู่ณตอนนี้แหละนะครับนะซึ่งมันจะเหมือนจะอยู่ตรงเกาะกลางนั่นแหละมันจะอยู่ตรงเกาะที่ว่าเชื่อมกับสะพานแดงๆนะครับนะก็ให้ทุกคนนะครับมาด้านหลังตามผมได้เลยนะครับทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีคล้ายๆกับไฟกลมๆสีฟ้าใช่ไหมให้ทุกคนนั่นแหละเหยียบไปเลยเมื่อเราเหยียบแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัวร่างพิเศษมา2ร่างนะครับนะซึ่งจะอยู่ทางด้านซ้ายของเรานะครับสามารถเลือกเล่นได้นะ สกิลของ Cosmos ร่าง Space Corona เนี่ยจะมีอยู่ 4 อย่างนะครับ ก็สกิลแรกนะครับคือ Overlay Loop นะ สกิลนี้เหมือนจะเป็นการปล่อยแสงสีม่วงๆอะไรใส่ศัตรูนะครับนะ ซึ่งตะกี้มันมองไม่เห็นนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นหมัดนะ ซึ่งหมัดเนี่ยจะมีอยู่ 3 เสียงนะครับ ก็ตามนี้เลย สกิลต่อมานะครับก็คือ Space Corona Strike นั่นเองนะครับนะ สกิลนี้เนี่ยจะเป็นการปล่อยแสงเล็กๆนะครับ สกิลสุดท้ายนะครับก็คือ Space Corona Acceleration นะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะ สกิลนี้นะครับจะเป็นการทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ ต่อมาจะเป็นสกิลของร่าง Future Mode นะครับ สกิลแรกคือ Cosmo Strike นะครับ ต่อมาอย่างที่2จะเป็นหมัดนะครับ มี3เสียงเหมือนเดิม สกิลต่อมานะครับก็คือ Future Spark นะ สกิลต่อมานะครับก็คือ Space ไอ้ทุย Future Acceleration นะครับ ก็จะทำให้ตัวละครเราวิ่งเร็วเหมือนเดิมนะ สกิลต่อมานะครับก็คือ Golden Extra Barrier นะครับ จะเป็นการกาง barrier แบบนี้เลยนะครับ หน้าตา barrier ก็ประมาณนี้เลย สกิลต่อมาคือ Future Force นะครับ สกิลนี้สามารถใช้ heal เพื่อนได้นะครับ ก็สกิลของ Cosmos ทั้งสองร่างที่อยู่ใน The Movie ก็มีเท่านี้แหละนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของ Zero กัน ของตัว Zero นะครับ ก็วิธีการรับก็จะคล้ายๆกับตัวอื่นๆเลยนะครับ ก็คือเราจะต้องมีคิวนะครับนะ แต่ว่ารอบนี้จะเป็น 200 คิวนะ เมื่อทุกคนมีก็ทุกคนเดินมาตรงนี้นะครับ และก็ให้กด E ค้างไว้นะครับ ก็เมื่อทุกคนเกิดมาแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการตามผมมาได้เลยนะครับนะ ก็ให้เราไปจุดเดียวกับที่ผมสอนรับเอนโดเมลอสนะครับนะ มันจะมีอาวุธของซีโร่นะครับนะ ซึ่งมันจะอยู่ใกล้ๆกับหมวกของเอนโดเมลอสเลยนะครับ นี่นะครับมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการบินไปเหยียบ เอ้ยหรือนั่นแหละบินชนไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ร่าง Wild Burst มาแล้วนะครับ ตัว skill ของ Zero ร่าง Wild Burst ก็จะมีอยู่ 3 อย่างนะครับนะ skill แรกคือ Howitzer Shot Zero นะครับ ต่อมาจะเป็นหมัดนะครับ ซึ่งตัวหมัดเนี่ยจะมีอยู่ 3 เสียงเหมือนเดิมนะครับ skill สุดท้ายนะครับก็คือ Wild Zero Kick นั่นเองนะครับ skill คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยสำหรับนี้ก็ไปแล้วครับ bye จุ๊บๆผมลืมบอกซีโร่ร่างนี้จะอยู่ในซีรีส์ Ultra Galaxy Fight The Destined Crossroad นะครับ